นี่ค่ะ น้ำพริกนรกปลาอินทรีค่ะ เราก็จะลองชิมกันเลยนะคะ ว้าว เราก็ตักใส่ข้าวเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ว้าว แล้วก็มีฟักทองด้วยค่ะ นี่ค่ะ เป็นฟักทองนึ่งนะคะ พร้อมทานเลยค่ะทุกคน กินกับน้ำพริกปลาอินทรีค่ะ อืม หอมปลาอินทรีมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่เผ็ดมากนะคะ ไม่หวานค่ะ อร่อยจริงๆเลยค่ะ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ สุดยอดมากๆค่ะ อร่อยเลิศค่ะทุกคน ว้าว เยี่ยมไปเลย แล้วก็หอมปลาอินทรีมากๆนะคะ สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยค่ะ ถูกหลักอนามัยมากเลยนะคะ สุดยอดค่ะ แล้วก็นี่นะคะ เป็นปลาดุกผัดชาค่ะทุกคน ว้าว ปลาดุกผัดชาค่ะ เรามากินกันเลยค่ะ ว้าว หอมมากเลยค่ะ ชวนกินจริงๆเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นปลาดุกผัดชานะคะ อือหือ เป็นปลาดุกผัดฉ่าที่อร่อยค่ะ รสชาติเผ็ดพอดีค่ะ หอมกระชายมากเลยค่ะ กลมกล่อมค่ะ แล้วก็หอมพริกไทยสดด้วยค่ะ ว้าว อร่อยอะไรอย่างนี้ค่ะทุกคน สุดยอดค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เป็นน้ำพริกปลาย่าง นี่นะคะ เป็นน้ำพริกนรกปลาย่างค่ะ เรามาชิมกันเลยค่ะ เราก็ตักใส่ข้าวเลยนะคะ แล้วก็กินกับฟักทองค่ะทุกคน ว้าว ดูสิคะ น่ากินจริงๆเลยค่ะ อยากทานไหมคะ ว้าว ลองชองชิมเลยนะคะ อืม ฟังเสียงเคี้ยวสิคะ ปลากรอบมากเลยค่ะ รสชาติกลมกล่อม ไม่เผ็ดมาก แล้วก็ไม่หวานค่ะ อร่อยจริงๆ กินกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ สุดติ่งกระดิ่งแมวเลยค่ะ อร่อยลืมกลืนเลยค่ะทุกคน ว้าว นี่ค่ะ ดูสิคะ โอ้โห เนื้อปูนะคะ แกะออกเรียบร้อยแล้วนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ เป็นเนื้อปูสุกแล้ว แล้วก็แกะเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็มีปลาด้วยค่ะ ว้าว ปลาพร้อมกินได้เลยนะคะ น่ากินจริงๆเลยค่ะ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ด้วยค่ะ ว้าว เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยอะ สุดยอดค่ะ โอ้นี่เนื้อปูเป็นก้อนๆเลยค่ะทุกคน น่ากินจริงๆเลยค่ะ ที่นี่ก็ทำสำเร็จรูปเลยนะคะ นี่ค่ะ ไข่ข้นปูค่ะ โอ้โห น่ากินจังเลยค่ะ เขาทำเป็นกล่องๆไว้นะคะ แล้วก็มีหอยจ้อด้วยค่ะ หอยจ้อที่ทอดสำเร็จแล้วนะคะ ว้าว นี่ค่ะเจ๊จงหมูทอดค่ะทุกคน โอ้โห ดูสิคะเขาทำใหม่ๆสดๆ แพ็คที่นี่เลยนะคะ เป็นกล่องๆเลยค่ะ มีหมูเส้น มีหมูแท้ มีหมูยอนะคะ มีไส้กรอกค่ะ มีหลายชนิดด้วยกันนะคะ หมูแผ่นก็มีค่ะทุกคน ว้าว น่ากินมากเลยค่ะ ว้าวว้าวว้าวด้านในกุนเชียงก็มีนะคะ หมูยอสำเร็จรูปก็มีค่ะ ชิ้นละสิบสองบาท ไส้กรอกลมฟันชิ้นละห้าบาท สามชั้นทอดน้ำมัน น้ำปลาสามชั้นทอดน้ำปลาห้าสิบห้าบาท น่ากินจริงๆเลยค่ะ เจ๊จงหมูทอดนะคะ มีหลายอย่างด้วยกันค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เจ๊จงหมูทอดนะคะ ก็จะมีหมู หมูแผ่น หมูฝอย หมูนิ่มค่ะ เป็นหมูฝอยนิ่มนะคะ มีกุ้งเสียบนะคะ แล้วก็หมูเค็มด้วยค่ะ มีหลายๆอย่างด้วยกันค่ะ มี นี่นะคะ มีปลาร้านะคะ ว้าว ทำเป็นกล่องแพ็กเกจสวยงาม
เอาน้ำพริกไหม
เอาน้ำพริก
ถามเขาถามเขาว่าน้ำพริกใส่น้ำตาลไหมถาม
น่าจะเป็นเค็มๆนะ เอาน้ำพริกไหน เอา นี่ค่ะ น้ำพริกปลาย่างค่ะ แล้วก็น้ำพริกปลาอินทรีค่ะ ที่นี่เขาจะมีหลายน้ำพริกเลยนะคะ
คิวนะคะ
มีปลาร้าผัดปลาดุกฟูค่ะ นี่นะคะ ส่วนนี้เป็น ปลานรก นี่นะนี่เป็นน้ำพริกนรกนะคะ เป็นนรกปลาย่างค่ะ แต่เราก็จะจัดสองอย่างนี้นะคะปลาอินทรีกับน้ำพริกนรกปลาย่างค่ะ น้องเอาสองกล่อง
รับอย่างอื่นเพิ่มไหมคะ
ไม่ค่ะ เอาสองอย่าง
เอาเป็นน้ำพริกนรกไปชีหนึ่งกระปุกนรกปลาย่างหนึ่งกระปุก เป็นแปดสิบบาท รับมาหนึ่งพันนะคะ ตั้งทานนะคะเก้าร้อยยี่สิบ ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ว้าว นี่ค่ะเราก็ได้น้ำพริกนรกปลาย่างนะคะ กับ น้ำพริกกับน้ำพริกปลาอินทรีค่ะ ได้มาสองอย่างค่ะ อันนี้เป็นน้ำพริกปลาอินทรีค่ะ แล้วก็นี่น้ำพริกปลานรกปลาย่างค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ ว้าว ขนมเบื้อง บ้าบิน ว้าว ขนมบ้าบินฝั่งทน นี่ค่ะ บ้าบินฝั่งทนค่ะ ดูสิคะ เป็นบ้าบินมะพร้าวอ่อนค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ ว้าว ทำใหม่ๆสดๆเลยนะคะ ว้าว เป็นบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน อันนี้ขนมครก นี่ค่ะขนมครกกระทะทองคำค่ะ ว้าว นี่ค่ะด้านในนี้เป็นโซนอาหารนะคะ ดูสิคะของกินเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แอนก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะ เจ๊จงหมูทอดค่ะ แล้วก็มีครัวเจ๊จุกค่ะ หมูแดงในไซค่ะ โอ้ของกินเยอะแยะจริงๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีซีฟู้ดด้วยนะคะ นี่ค่ะกับข้าวน่ากินมากเลยค่ะ ว้าว กับข้าวมีหลากหลายด้วยกันค่ะ น่ากินจริงๆเลยค่ะ สุดยอด โหอยากกินปลาดุกผัดอ่ะ ปลาดุกตักยังไงคะ ค่ะ เอาถุงหนึ่งค่ะ เอาแบบนี้ค่ะ ว้าว กับข้าวเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อันนี้หมูผัดสตอ ปลากาย ปลากายผัดพริกแกง โอ้เยอะแยะ หลากหลายด้วยกัน แต่เราจัดปลาดุกผัดพริกแกงมาแล้วค่ะ แล้วก็มีน้ำพริกปลาทูค่ะ ชุดตัวใหญ่ๆเลย อย่างเดียวค่ะ อันนี้น้ำ
อันนี้อันนี้เมี่ยงอะไร
ไม่ใช่ เรียกไม่ถูกแล้วยำ
ถั่วถั่วพูยำถั่วพู
ยำถั่วพู ว้าว มียำถั่วพู มีข้าวผัด สำเร็จรูป พร้อมกินได้เลย ของกินเยอะมากเลยค่ะ ดูลูกชิ้นสิคะ ลูกชิ้นผัดค่ะ ปนกับเนื้อหมู ว้าว ปลาตัวใหญ่ๆ เป้งๆเลยค่ะ ทอดสำเร็จรูปเลยนะคะ น่ากินจริงๆเลย กับข้าว ค่ะ ชาประจำ
ขา
นี่นะ ว้าว ที่ร้านขาประจำนะคะ สุดยอดค่ะ ของเยอะมากเลยค่ะ กับข้าวน่ากินมากเลยค่ะ ดูสิคะ มีผัดหอยลายด้วย กับข้าวเยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีผัด
ปู
ผัดปูใส่ถั่วค่ะ แล้วก็ผัดวุ้นเส้น แล้วก็หอยลาย มีผัดหอยลายด้วยค่ะ
ครับพี่
เออแมงดาทะเล
อ๋อแมงดา อืม
ย่างนะครับพี่ย่าง
นี่ค่ะแมงดาทะเลค่ะ สดสดยังเป็นอยู่เลยค่ะ โอ้โห ดูสิคะตัวใหญ่มากเลย
แมงดาห้อยหลังให้แมงดาพี่ ได้ครับ
ว้าว
เธอดูข้างบนเด็ก
ว้าว กุ้งตัวใหญ่มาก
กุ้งมังกร
เป็นกุ้งมังกร โอ้โห สมกับชื่อกุ้งมังกรเลยดูสิ หนวดเขายาวเลยดู ว้าว
ตัวใหญ่
สวยด้วยใหญ่ด้วย สุดยอดอ่ะ
ไข่
อันนี้ปูอะไร
ไข่ครับ มีไข่
อ๋อปูไข่
นะครับ
กิโลละพันสาม
พันสามครับ
ปูไข่โลละพันสาม
หาโลสี่โลห้าโลนะครับ เห็นเป็นผู้เนื้อดูยายเป็นเป็นบัวดูดูแม่
อันนี้ปู ปูเนื้อเหรอ อันนี้ปูเนื้อเหรอ
เอ่อผู้เนื้อนะครับพี่
พันเดียว
พันสี่
อ๋อพันสี่
พันสี่
ตัวใหญ่ๆ
สองลูกก็ได้สองตัวลูก
ว้าว ตัวใหญ่มาก โลละพันสี่
มีช่างตัวใหญ่วันนี้ไม่มาเลยตัวใหญ่เนี่ย
เป็นปูเนื้อ
ตัว โลหนึ่งตัวยาวโลหนึ่ง
แล้วก็หอยแครงก็ตัวใหญ่มากเลย
โอ้โหแข็งนะ
สามร้อยยี่สิบบาท ต่อกิโล
ได้ครับ
ใหญ่สุดๆ
นี่ว่าอร่อยมายางยางสดกินอร่อยนะครับ
อืม อันนี้กุ้งอะไรอ่ะ
กลาง
กั้ง
เป็นกลางไข่เป็นกลางไม้ไข่
กั้ง อ๋ออันนี้กั้งไข่
ปูมา ได้ครับกลางไข่กลางไม้ไข่
อันนู้นไม่ไข่
กั้งตัวใหญ่
ไม่ไข่ตัวใหญ่ไม่ไข่
อืม
ปูม้า
ว้าว
ปูม้าเนี่ยตัวสามแปดร้อยแปดร้อยห้าสิบสองร้อยแปดร้อยนะครับมีไซส์เล็กไซส์ไซส์กลางไซส์ใหญ่นะครับ
ว้าว
น่ากิน
ตัวใหญ่มาก
ปลาลาบปลาลาบ
ไหน เนี่ยปลาฉลาม
ปลาลาบตัวใหญ่
ว้าว มีปลาฉลาม
กินได้นะครับพี่กิน
ว้าว ปลาฉลาม
ขาด ขาดได้
โอ้ยังสดอยู่เลยอ่ะ เป็นๆทั้งนั้นเลย
เป็นก่อนในเมียงด่านในปลา
กุ้งมังกรก็ตัวใหญ่มาก กุ้งมังกร
ก่อนให้จอให้ชัดเจนให้เจ้าเนี่ย
ว้าว
ปลาเก้า
อันนี้หอยอะไรคะ
ไปจอครับพี่
หอยจอบ
ใช่ครับ
อ๋อ นี่หอยหอยจอบ
ตัวใหญ่ ตัวละร้อยหกสิบ
ไปจอบร้อยหกสิบตัวเดียวเออตัวเดียว
อื ม
แล้วสิบเอาห้าตัวตอนดูมึงครับ
หอยจอบ
กุ้งขาว ขาว
เนี่ยเป็นไม้นำลง
เนี่ยปลากุสลาด กุสลาดนี่ไง
ปลาอะไรนะ
กุสลาด แพงนะกุสลาดปลาทะเล
อันนี้ปลากุดสลาด ตัวใหญ
สองพันห้าตัว่ใหญ่สองพันห้าตัวเล็กสองพันสี่
โอ้ โลละสองพันห้ากับสองพันสี่ ว้าว
กินซาชิมิกินสุดอร่อย
ว้าว นุ่นปลาเก๋า
เก๋า ปลาเก๋า
ปลาเก๋าตัวลายลายดำๆปลาเก๋า
ปลาเขา ปลาเขาแปดร้อยเจ็ดร้อยไหมครับเจ็ดร้อยแปดร้อย หนึ่งชิว ปูขาว
ว้าว หลากหลายเลย ของทะเลที่นี่เยอะมาก ดูหอยสิคะ หอยตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ว้าว ปลาอะไรอะหงายท้องด้วย ดูเหงือกสิ เหงือกวับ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 เลย มันหงายท้องอะแต่มันยังมีชีวิตอยู่เลยนะ ว้าว เจ๋งอะ โอ้โห หอยเชลล์ผักขม แล้วก็มีอบซีสด้วย น่ากินมากเลยอ่ะ ว้าว เชลล์อย่างสดนะ
เออก่อนก่อนที่เขาจะไปใส่อันนี้ไง
อ่า อืม ว้าว หอยเชลล์สดสด สดมากเลยค่ะ ว้าว ใหม่ๆสดๆเลย
โลหกร้อย
อืม กุ้งปลาหมึก ปลาหมึกก็ตัวใหญ่ๆ ของทะเลเยอะมาก อ้าวดูกุ้ง สามร้อยแปดสิบก็ตัวใหญ่นะ ดูสิคะ เป็นๆสดๆเลยค่ะ โอ้โห ว้าว อันนี้สี่ร้อยห้าสิบ ตัวใหญ่ขึ้นอีก ดูสิ
เขาคัดไซส์มา
คัดไซส์ไว้ ว้าว สดมาก ที่นี่ของทะเลเขาสดมากๆเลยค่ะ อู้ห้าร้อยห้าสิบ ใหญ่ขึ้นมาอีก อันนี้หกร้อย ว้าว หมึกก็สดจ้า นี่ค่ะทุกคนกุ้งเผาแล้วก็มีนะคะ สำเร็จรูปค่ะ กล่องละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะ เขาเผาให้เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะ ขายเป็นกล่องค่ะ ตัวใหญ่ๆมากเลยค่ะทุกคน ว้าว โอ้โห น่ากินจริงๆเลยค่ะ
เธอดูนู่นไอ้ตัวบนมันจะเดินออกนู่น
ว้าว กุ้งมังกร โอ้ยตัวใหญ่มาก กุ้งมังกร สุดน่ะ ตัวเบลเลอร์เลยอ่ะ โตเลยค่ะ น่ากินมากเลยค่ะ หูน่ากินมากเลยอ่ะ สามร้อยเยอะแยะเลยอ่ะ สามร้อยสี่ร้อย ทำใส่เป็นกล่องแพ็กเกจสวยงาม ว้าวปลานึ่งน่ากินจังเลย ว้าว ที่นี่มีทำสำเร็จรูป ว้าว นี่ค่ะปลาหมึกค่ะ ตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคน เสียบไม้ไว้นะคะ ตามราคานี้เลยค่ะ ตัวละร้อยหกสิบบาทค่ะทุกคน แล้วก็มีหอยเชลล์ด้วยค่ะ สดๆเลยค่ะทุกคน โอ้ที่นี่กุ้งใหญ่มากเลย ดูสิ โอ้กุ้งมังกร กิโลละพันห้าร้อย
เธอลองเอานิ้วไปเทียบ สามเราเราสาม
ใหญ่กว่า ประมาณสามนิ้ว แต่ตัวนี้สี่นิ้ว ตัวใหญ่ ใหญ่มาก ว้าว ไข่หมึก ไข่หมึกก็น่ากิน นี่ค่ะด้านนี้ก็จะมีนะคะ ของแห้งค่ะ มีซีอิ๊วน้ำปลากะปิพริกมีหมดเลยค่ะ ทุกอย่างเรามาหาซื้อได้ตรงนี้นะคะ โซนนี้มี ของแห้งเยอะแยะมากมาย น้ำตาลทรายก็มีค่ะ น้ำมันพืชอะไรมีพร้อมหมดเลยค่ะ ว้าว นี่ค่ะด้านนี้เป็นผักสดนะคะ ว้าว ดูสิคะผักกัดขาวหัวใหญ่ๆ แล้วก็กระหล่ำ กระหล่ำหัวเบ้อเร่อเลยค่ะทุกคน ผักสดด้านนี้ก็มี
ดีค่ะดูก่อนได้จ้า
นี่ค่ะ สุปราณีปลาสลิดค่ะ เป็นปลาสลิดแดดเดียวนะคะ พร้อมทานนะคะ ว้าว น่ากินมากเลยค่ะ โหร้อยยี่สิบ เนื้อจุกๆเลยค่ะเนี่ย ดูดิ ตัวใหญ่ เนื้อเยอะ เหลืองน่ากินเลยอ่ะ ส่วนด้านนี้ก็จะมีเขาขายเป็นเป็นขีด เป็นสด นี่ค่ะก็เป็นปลาสลิดนะคะ ปลาสลิดปลาช่อนมีหมดเลยค่ะ เป็นปลาสลิดที่สุพรรณนะคะ ดูสิคะตัวใหญ่ๆมากเลยค่ะ อันนี้ยังไม่ได้ทอดนะคะ เป็นปลา นี่ค่ะโซนด้านนี้นะคะ ก็เป็นโซนของขายดอกไม้นะคะ เวลาวันพระวันโกนวันพระก็มาหาซื้อได้ ว้าว กล้วยไม้สวยมากเลย เป็นกำกำโซนนี้จะเป็นโซนกล้วยไม้ดอกไม้ พวงมาลัยมีหมดเลยค่ะ วันพระวันโกนก็มาหาซื้อได้ค่ะ แล้วก็ทำพิธีต่างๆก็มาหาซื้อได้ที่นี่นะคะ ก็จะจัดไว้เรียบร้อยเลยค่ะ เจ๋งอ่ะ กล้วยไม้ก็สีสันสดสวยนี่ค่ะพวงมาลัยยี่สิบบาท ถูกมากเลยค่ะ ว้าว นี่ค่ะเป็นร้านขนมนะคะ ขนมหวานคุณพาค่ะ ดูสิคะ มีทั้งเป็นแพ็คแล้วก็ใส่ถุงนะคะ ว้าว เป็นขนมหวานหลายๆชนิดด้วยกันค่ะ มีข้าวเหนียวดำ เป็นข้าวเหนียวดำเปียกนะคะ ว้าว น่ากินจริงๆเลย ว้าว ทุเรียนป่าละอู ลูกใหญ่มากเลย โอ้โห ดูสิคะ ทุเรียนใหญ่มากเลยค่ะ ของเป็นหมอนทองป่าละอูนะคะ มีทั้งแกะแล้วก็ยังไม่แกะค่ะ ว้าว ภูโตๆเลยค่ะทุกคนตรงนี้เป็นโซนผลไม้ทั้งนั้นเลย มีชมพู่ ฝรั่ง ส้ม มังคุด เงาะ มีหมดเลย กล้วย อะโวคาโด มะพร้าว ว้าว
อ่ะเป็นลูกหรือเป็นถุง
ทุเรียนน่ากินมากเลยอ่ะ เป็นหมอนทองป่าละอู ทุเรียนภูเขาไฟ
ป่าละอูนี่มันจังหวัดอะไร
ประจวบ
อ๋อ ไปทางใต้ใช่ไหม
ว้าว เป็นลูกกลมๆ อืม อู้ แตงโมลูกใหญ่ๆเป้งๆเลย โอ้โห สุดยอดอ่ะ มีสับปะรด มีแตงโม มีทุเรียนแกะแล้ว ด้านนี้โซนผลไม้ทั้งหมดเลย ดูสิคะ ด้านนี้โซนผลไม้ทั้งหมดเลย ผลไม้หลากหลายชนิดด้วยกัน ฝรั่งชมพู่ส้ม น้อยนา ลำไยมีหมดเลยค่ะทุกคน ว้าว กระท้อนก็มีค่ะ กระท้อนดูกระท้อนลูกใหญ่เริ่มมาก กระท้อนใหญ่มาก โอ้โห
ตอนลูกใหญ่
โลเออใหญ่มากเลยสะท้อน กระท้อนโลละร้อยแปดร้อยสามสิบ ลูกใหญ่ๆ ว้าว โซนนี้เป็นโซนของผลไม้ทั้งหมดเลยค่ะ ของตลาดธนบุรีค่ะ ฝรั่งกิมจูไส้แดง โลละห้าสิบ ว้าว มีมะละกอแขกดำก็มี กล้วยก็มี กล้วยน้ำว้า กล้วยหอม ขนมชั้น ว้าว ขนมชั้น ขนมชั้นสวยงาม อันนี้ลูกชุบ กะละแม มีกะละแมด้วย กะละแมมีถุงเล็กไหมคะ อืม อันนี้ถุงครึ่งโล หรือโลหนึ่ง ครึ่งโล กิน
กินไม่หมด